ขับรถแล้วไปชนกับน้องๆนักกีฬาเยาวชนตาย2ศพ ปลัดเมาค่ะให้เป่าแอลกอฮอล์เนี่ยพุ่งขึ้นมา100 กว่าแล้วที่ผ่านมายังไม่ได้มีการดำเนินคดีเปิดภาพที่โรงพักวันนี้หน่อยชาวบ้านแห่กันไปล้อมที่โรงพักบอกว่าถ้างานนี้ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจไม่กลับบ้านนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า 2.5 ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง 12 ธันวาคมนี้ 34 HD Application โหลดฟรีโหวตฟรีมีรางวัล
ใครก็ต้องใจสั่นกับคาคุนิราเมนฟินกับหมูคาคุนิชิ้นใหญ่นุ่มละลายในปากในน้ำซุปใหม่หอมน้ำมันกระเทียมดำรสกลมกล่อมคาคุนิคาคุนิที่
ฮาจิบังราเมน
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง 12 เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care.
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
สำหรับเบลกว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดต้องผ่านการลองมาแล้วมากมาย เรื่องผิวหน้าก็เช่นกันค่ะ เบลใช้กิฟฟารีนรีจูโกลซีรั่มยกให้เป็นตัวจริงเลยค่ะ อยากหน้าดูฉ่ำ glow ใส ดุจผิวกระจก ใช้ขวดนี้นะคะ
ทำอะไรมา ดูดีจังเลย
เพราะเจ๊ใช้ Dreamy Creamer Milky Cream มีส่วนผสมนมผงจากนิวซีแลนด์ อัปเกรดเมนูนมหลากหลายให้อร่อยดูดี เข้มข้นหอมนมชัด Dreamy Creamer Milky Cream
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า เพื่อผมเสียเปราะ ขาดร่วงดูลดลง 10 เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
โตโยต้าคานิวาวสแกนปั๊บรับว้าวแรก ส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 1.5%รับรถแล้ว ว้าวต่อ 2 ลุ้นทองคำ 30 บาท และอีกมาก รวมกว่า 231 ล้านบาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ สแกนเลย
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
มาม่าโอเคสควิดอิงค์ สักเกมไหม
สนับสนุนโดยฮิตาชิ ให้การซักผ้าสะดวกได้ทุกเวลา ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่นให้ fail ได้ fail จนดีมอล
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ พาไปที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะฮะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่มันเกิดตามมาคือเด็กม.5 เสียชีวิต2ศพ
ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง